ครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่างเก่งนะครับผมวันนี้จะพามาดูนะครับจักรกระเป๋าหิ้ว janome นะครับ รุ่นสุขที่พอเพียงนะครับตามรอยพ่อนะครับรุ่นนี้นะครับลูกค้าแจ้งมาว่า เนี่ยครับ เย็บกลับทางนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็คือตัวนี้นะครับ กดก็ไม่มีผลอะไรเลยนะครับไม่ได้ส่งผลอะไรเลยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ ฟรีไปเลยนะครับไม่รู้ว่าตัวข้างในหักหรือเปล่าครับตัวฟรีตัวถอยหลังตรงนี้นะครับผม เนี่ยครับ ถ้าวิ่งมาหาตัวเรานะครับย้อนกลับมานะครับ ปรับมาทาง A นะครับปรับทาง A เป็นเย็บตรงนะครับปรับอันนี้ก็จะเป็น ที่ห่างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหลักเข็มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลักเข็ม อันนี้ก็เป็นที่ห่างนะครับก็ปรับแล้วนะครับก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย นี่นะครับก็ยังถอยกลับหาตัวอยู่เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิธีการแก้จะแก้ยังไงนะครับผม อันดับแรกนะครับเราก็จะมาถอดนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับก็จะเป็นชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้นะครับ3ตัวนะครับแล้วก็ชุด ฝาโครงต่างๆนะครับถอดออกให้หมดเลยนะครับผม พอเราเปิดตัวเครื่องออกมานะครับ ภายในนะครับก็จะประมาณนี้นะครับหน้าตาตัวเครื่องนะครับผมภายใน ก็ตัวที่มีปัญหานะครับตัวที่ทำให้ฟันถอยหลังนะครับฟันตีกลับก็คือตัวนี้นะครับตัวลูกเต๋าตรงนี้นะครับ ก็คือว่าจระบีแห้งนะครับจระบีแห้งน้ำมันแห้งนะครับส่งผลให้ตัวนี้นะครับค้างนะครับ พอค้างแล้วทีนี้ก็ทำให้ผ้าเนี่ยถอยกลับนะครับเวลาเรากดย้ำกดอะไรก็กดไม่ได้นะครับก็คือตัวนี้นะครับมีปัญหานะครับผม นี่ครับภายในเครื่องนะครับ คิดว่าน่าจะขาดการบำรุงดูแลรักษานะครับสนิมขึ้นนะครับเห็นไหมครับ สนิมเพลาล่างขึ้นนะครับแล้วก็มีแมลงนะครับอยู่ข้างในนะครับ นี่นะครับสนิมขึ้นตรงชุดส่งฟันด้วยนะครับเนี่ยตรงนี้ข้างล่างนะครับอันนี้คือเพลาล่างนะครับผม นี่นะครับ แมลงเต็มเลยนะครับ ภายในตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จระบีนะครับด้านบนก็ไม่มีเลยนะครับแห้งหมดเลยนะครับ ส่วนมากจระบีที่เขาใส่มาจากเมืองนอกนะครับใส่มาจากเมืองจีนนะครับเขาจะใส่มานิดเดียวก็ใส่มาไม่เยอะนะครับ พอให้ป้ายๆนิดเดียวเองนะครับเนี่ยภายในเครื่องนี่แห้งหมดเลยนะครับไม่มีน้ำมันอะไรเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมไปทำการซ่อมก่อนก็คือว่าถอดชุดลูกเต๋าตรงนี้นะครับ ถอดชุดลูกเต๋าตรงนี้นะครับมาฝนนะครับหรือว่าใช้กระดาษทรายนะครับถูนะครับให้เขาสะอาดนะครับไอ้ตรงก้อนไอ้พวกน้ำมันเครื่องที่มันเหนียวหนืดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือชุดนี้เลยนะครับแล้วก็ถอดน็อตตัวนี้นะครับถอดน็อตตัวนี้ถอดสปริงนะครับแล้วก็ถอดแกนตัวนี้นะครับแล้วก็ถอดลูกเต๋าข้างในตรงนี้นะครับออกมาขัดข้างนอกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ลื่นนะครับแล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวไปทำการซ่อมก่อนนะครับผมก็คือจุดที่มีปัญหาก็คือตรงนี้เลยนะครับผม หลังจากที่ซ่อมตัวชุด ย้ำข้างในนะครับชุดลูกเต๋านะครับขัดทำความสะอาดเรียบร้อยหยอดน้ำมันใส่จระบีภายในเครื่องเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเทสดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ว่าฝีเข็มจะออกมาเหมือนเดิมไหมแล้วจักรอาจจะวิ่งกลับทางอีกไหมนะครับผม เรามาลองเทสดูนะครับอันนี้ผมการ ร้อยด้ายนะครับการร้อยด้ายก็จะมาจากด้านบนนะครับแบบนี้นะครับ มาจากตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งลงมานะครับ วิ่งลงมาตามลูกศรนะครับแล้วก็วนขึ้นนะครับวนขึ้นมาเข้าคันกระตุกตรงนี้นะครับ แล้วก็วนลงมานะครับแล้วก็มาเข้าเข็มนะครับผม ส่วนข้างล่างก็ใส่ตามเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนจักรเล็กทั่วไปนะครับจะให้ดูก่อนนะครับ ข้างล่างก็ แบบนี้นะครับเขาจะเป็นกระสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระสวยพลาสติกนะครับ หรือว่าเราจะใส่กระสวยเหล็กก็ได้นะครับนี่นะครับกระสวยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในร่องบังคับนะครับแล้วก็ ก็จะมีร่องบังคับตรงนี้นะครับร้อยด้ายเข้าตรงนี้นะครับแล้วมาออกตรงช่องนี้นะครับดึงมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงดู อันหนืดนิดๆนะครับไม่ต้องตึงมากนะครับ และไม่ต้องหลวมมากนะครับรู้สึกว่าหนืดๆนะครับกระสวย แล้วก็หมุนเอาด้ายขึ้น แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับเดี๋ยวเรามาลองเย็บดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นะครับวิ่งได้ปกติแล้วนะครับเห็นไหมครับวิ่งผ้าวิ่งไปทางนู้นแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะซ่อมใช่ไหมครับรอผ้าใส่แล้วผ้าวิ่งกลับมาเข้าหาตัวเรานะครับเวลาเรานั่งเย็บนะครับแต่ตอนนี้ผ้าไปทางนู้นแล้วนะครับ สีเข็มก็สวยงามนะครับก็อยู่ที่เรานะครับจะเอาถี่เอาห่างเราก็สามารถปรับเองได้เลยนะครับผม นี่นะครับกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองถอยหลังดูนะครับ เวลาย้ำนะครับก็ต้องถอยกลับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ชุดตัวย้ำนะครับตัวย้ำจะอยู่ด้านข้าง ตรงนี้นะครับเวลาย้ำ กดผ้าก็ต้องถอยกลับให้ แบบนี้นะครับ นี่คือปกติแล้วนะครับ ถ้าของใครมีปัญหานะครับลองทำดูได้นะครับถ้าเกิดลักษณะอาการแบบนี้นะครับอยู่ดีๆก็วิ่งกลับหลังเองนะครับลองดูลองรื้อดูนะครับ ถ้าทำได้นะครับถ้าทำไม่ได้ก็ สอบถามเข้ามาได้ครับว่ารุ่นนี้แกะยังไงรื้อยังไงนะครับตอนนี้เราก็จะมาเล่นลายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายต่างๆนะครับนะครับตัวด้านบนนี้นะครับ เราก็สามารถปรับมาได้เลยเลื่อน C นะครับต่อไป C ก็จะเป็นซิกแซกนะครับซิกแซกตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวเปิดลายนะครับ เปิดลายว่าเราจะเอากว้างแคบแค่ไหนนะครับหลักเข็มจะเลื่อนได้เห็นไหมครับ นี่นะครับเราจะกว้างแคบแค่ไหนเราก็ปรับเอาเลยส่วนตัวนี้ก็เป็นทีห่าง วิธีทำลายด้านล่างนะครับ ก็จะมาหมุนตัวนี้มาทาง SS นะครับ อันนี้จะเป็นขีดหมุดอยู่ด้านบนนะครับ มีหมุดอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็หมุนมาทาง S นะครับ ตอนนี้นะครับให้ตรงเป็น S นะครับ แล้วลายเราจะเอาลายอะไรนะครับ เราก็เลือกเอาได้เลย อย่างผมจะเล่นลายตัว E นะครับ ก็หมุนมา ปุ๊บนะครับ ตอนนี้ก็เปิดสุดเลยนะครับ จะได้เห็นลายได้ชัดนะครับ นี่นะครับผม ตีเข็มนะครับ เล่นลายได้นะครับ ตอนนี้เป็นลาย E นะครับ ที่เราเล่นอยู่นะครับ ลาย E ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลายออกมาให้แบบนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับท่านไหนนะครับจะมีปัญหานะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมกับช่างเก่งนะครับ รับซ่อมจักรเย็บผ้านะครับ ช่างเก่งสอนซ่อมจักรนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0973396478 นะครับผม ID Line ก็เป็นเบอร์โทรเลยนะครับ แอดมาได้เลยนะครับผม สามารถติดต่อมาได้ทั้ง 2 ช่องทางนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม แล้ววิธีการหยอดน้ำมันนะครับ ถ้าเป็นจากรุ่นนี้นะครับ วิธีหยอดน้ำมันเบื้องต้นนะครับ เราเปิดฝาข้างหน้านี้ได้นะครับ จะมีน็อตอยู่ ในรูนี้นะครับ เราเปิดฝาออกมาแล้วเราก็หยอดน้ำมันนะครับ ตามข้อต่อตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตรงด้านล่างนะครับ ตรงด้านล่างก็จะเป็นตัวกะโหลกนะครับ ตัวกะโหลกตรงนี้นะครับ เราสามารถหยอดน้ำมันได้นะครับ ตรงนี้นะครับ จุดละหยด2หยดนะครับ ไม่ต้องหยอดเยอะนะครับ ข้างบนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราหยอดเยอะนะครับ เราเย็บผ้าขาวนะครับ น้ำมันนะครับจะไหลลงมาใส่ผ้าผ้าจะเลอะนะครับ ผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมวิธีการซ่อมนะครับ ชุด ถอยหลังตีกลับนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ผ้ากลับทางนะครับ ผ้าวิ่งไม่ถูกต้องนะครับ วิธีการซ่อมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือตัวที่อยู่ด้านในเครื่องก็คือจุดนี้เลยนะครับ ก็เจอมาหลายตัวแล้วนะครับ ที่ลงไว้นะครับ ก็จะมีอาการเดียวกันซ่อมก็คือจุดเดียวกันตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับผมคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ